อย่ามาแต่ไทยหลาย ไปประเทศอื่นบ้าง แรงงานต่างด้าวล้นประเทศไทย หัดเกรงใจประเทศไทยบ้าง อ่า อันนี้เราเข้าใจพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวที่เกี่ยวกับแรงงานที่บ่ดีหั้นนะพี่น้อง แบบว่าออกมาประท้วงนู่นนี่นั่น เรียกสิทธิ์ที่เป็นข่าวอยู่หั้นนะ อันนี้เราเข้าใจเจ้าของบ้านแล้วก็เข้าใจเจ้าของประเทศพี่น้อง เพราะว่าเราก็เป็นผู้อาศัยเนาะ อันนี้เราเข้าใจดี แต่ว่าคนเรามันก็บ่คือกัน แล้วก็ที่เราเว้านี่บ่แม่นว่าเราแบบมาแบบว่าสร้างความแตกแยกอิหยังเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่ได้แบบว่า เออ เราอคติอิหยัง อันนี้คือแบบว่าเราเว้าแบบเราอยากเว้าแบบแล้วก็อยากอธิบายแล้วก็อยากให้เข้าใจพี่น้อง เพราะว่าคนเราอะเนาะมันบ่คือกันพี่น้อง บ่ว่าบ่ว่าสิประเทศใดก็แล้วแต่มันบ่คือกันพี่น้อง มันมีคนดีแล้วก็คนบ่ดี อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องแยกออกเนาะ ระหว่างคนดีกับคนบ่ดี แต่ว่าอันดับแรกเราก็ต้องเข้าใจเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของประเทศพี่น้อง ถามว่าเกรงใจบ่ มันก็เกรงใจอยู่แล้วเนาะ สำหรับเราเราเกรงใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นผู้อาศัยพี่น้อง เราก็ต้องเกรงใจเจ้าของบ้าน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นมารยาทอยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ เราเองเราก็บ่เคยแบบว่าสร้างความวุ่นวายอิหยังให้ประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อน เรายอมรับว่าช่วงนี้ก็คนลาวประเทศลาวตามชนบทนี่ก็ข้ามมาหาเงินประเทศไทยกันค่อนข้างที่จะหลายพี่น้องเนาะ ตกมาปัจจุบันนี้อยู่บ้านเรามันก็หาเงินค่อนข้างที่จะยากพี่น้อง ที่จริงแล้วมันก็บ่มีไผอยากจากบ้านจากครอบครัวจากคนที่เรารักพี่น้อง แต่ว่าความยากจนมันก็บีบบังคับเนาะ แล้วก็โลกปัจจุบันนี้มันบีบบังคับให้เราต้องต้องมาพี่น้องต้องจากเนาะ เราก็บ่อยากมาดอก แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องมา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำครับผม มื้อนี้เราก็สิมาเว้าไอ้เรื่องคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง ที่เพิ่นแบบว่าคอมเมนต์มาในช่อง YouTube เราเนาะ อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็น เอฟ ซี หรือว่าเพิ่นผ่านมาแล้วเพิ่นเจอเนาะ คือเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าไอ้เดี๋ยวเราขึ้นให้เบิ่ง เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าไอ้อย่ามาไอ้ประเทศไทยหลายอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แบบว่าหัดเกรงหัดเกรงใจไอ้ประเทศไทยบ้างอิหยังประมาณนี้หั้นนะ ก่อนอื่นก็เราต้องบอกพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเนาะที่แบบเข้ามาเบิ่งคลิปนี้คือเราบ่ได้มาแบบว่าเว้าแบบสร้างความแตกแยกอิหยังพี่น้อง แล้วก็สร้างสร้างความเกลียดชังอิหยังเนาะ อันนี้คือแบบว่าสิอธิบายจั่งใดพี่น้อง มันก็แล้วแต่คน คนเรามันก็สิบ่คือกันเนาะพี่น้อง บางคนก็คิดอีกแบบหนึ่ง บางคนก็คิดอีกแบบหนึ่งหั้นเดะ เราก็ต้องเคารพในการแบบว่าความคิดเห็นของคนอื่นหั้นนะ ส่วนเราเราบ่ได้คิดหยังมากมายดอก แต่ว่าสิ่งที่เราอยากออกมาเว้าคือแบบว่า เออ เราอยากตอบ มีมีอยู่คำหนึ่งที่เราอยากตอบ เราที่บอกว่าเกรงใจประเทศไทยบ้างหั้นนะ เราก็เลยอยากตอบจุดจุดนี้พี่น้อง เพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี นี่ได้รับรู้เนาะ แน่นอนแหละ เฮานี่ถามว่าเฮาเกรงใจบ่ เฮาเกรงใจพี่น้อง อันนี้บ่ได้แม่นว่าเว้าให้ตัวเองดูดี บ่แม่นเว้าให้แบบเอาใจหรือว่าอิหยังพี่น้องคนไทยเนาะ เฮาเองเฮ็ด YouTube นี่พี่น้อง มีทุกรูปแบบพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคนลาวบ่ คนไทยบ่ แบบว่าสิเข้ามาต่อว่าเฮาแบบซี้นะ อันนี้เฮาก็เคารพในความแบบว่าคิดเห็นของคนอื่นพี่น้อง เฮาก็บ่ได้คิดหยังมากมาย แต่ว่าเฮาสิคิดว่าอันใดที่ดี อันใดที่แบบคนที่หวังดีกับเฮา หรือว่าคนที่เข้าใจเฮาแบบส่งกำลังใจให้เฮานี่ เฮาสิแบบเออรู้สึกดีแบบซี้นะ ส่วนที่คนที่แบบว่าคิดบ่ค่อย อั่น บวกปานใด เฮาก็โอเค มันเป็นความคิดของคนอื่นเนาะ เฮาบ่สามารถไปห้ามความคิดของคนอื่นได้ คือแบบว่าบ่สามารถห้ามความคิดคนอื่นได้ ก็แล้วแต่สิคิดพี่น้อง ก็คอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้อง เฮาก็บ่ได้ว่าอิหยังเนาะ เพราะว่าเฮาเองเฮาก็รู้สึกว่าเฮาบ่ได้สร้างไอ้ปัญหาให้ประเทศไทยที่ว่าเฮาเข้ามาอาศัยหาเงินหาทองอยู่ประเทศไทยนี่ เฮาบ่เคยสร้างปัญหา แล้วก็เฮาก็บ่เคยเรียกร้องอิหยังเนาะ เฮาเข้าใจว่าแบบว่ามีข่าวกับแบบว่าแรงงานที่แบบว่าเออออกมาเรียกร้องสิทธิ์นั้นสิทธิ์นี้แบบซี้นะ แบบว่าวุ่นวายประเทศไทย อันนี้เฮาเข้าใจเจ้าของบ้าน แล้วก็เข้าใจเข้าใจเจ้าของประเทศพี่น้องเนาะ ถามว่าเกรงใจมันเกรงใจอยู่แล้วพี่น้อง เฮาอยู่บ้านคนอื่น อยู่เมืองคนอื่นนี่ เป็นหยังเฮาสิบ่เกรงใจเนาะ คือแบบเปรียบเทียบง่ายๆคือแบบเฮาไปอาศัยแบบว่าไอ้บ้านคนอื่นนอนแบบซี้นะพี่น้อง เรือนคนอื่นนอนนี่ เป็นหยังเฮาสิบ่เกรงใจคนอื่นแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องเกรงใจพี่น้อง เฮาก็ต้องอยู่ให้เป็น แล้วก็ต้องเย็นให้พอเนาะ สำหรับเฮาได้ อันนี้สำหรับส่วนตัวเฮา แต่สำหรับคนอื่นเฮาบ่รู้พี่น้อง เพราะว่าคืออย่างเฮาเว้า คนแต่ละคนมันก็สิบ่คือกันพี่น้อง บ่ว่าชาติใดก็แล้วแต่เนาะ มันก็สิคิดบ่คือกัน บางคนก็อาจจะแบบมีอีกความคิดหนึ่ง บางคนก็อาจคิดอีกแบบหนึ่ง มันก็แล้วแต่สิคิดพี่น้อง แต่ว่าถามว่าเฮามาอยู่ไทยนี่เฮาเกรงใจบ่ เฮาเกรงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮามาอาศัยประเทศไทยอยู่ เป็นอาศัยประเทศไทยเป็นบ่อนทำมาหากินพี่น้อง เฮาก็บอกกับตัวเองเสมอว่าอย่าสร้างความวุ่นวายให้คนอื่น หรือว่าแบบว่าประเทศคนอื่นแบบซี้นะ ก็เตือนตัวเองตลอดพี่น้อง ก็เฮาก็เคยเข้ามาทำงานประเทศไทยก็ไอ้ตอนช่วงวัยรุ่นก็โอ้หลายปีอยู่พี่น้อง เฮาก็บ่เคยแบบว่าสร้างอิหยังแบบไอ้ความวุ่นวายให้กับประเทศไทยแบบซี้นะ ที่จริงแล้วมันก็มันก็บ่อยากมาดอกพี่น้อง เอาจริงๆเนาะ แบบว่าเฮาเฮาเชื่อว่าหลายๆคน คนลาวเองหรือว่าอิหยังเองนี่ ทุกคนนี่ก็อยากอยู่บ้านเกิดตัวเองแหละพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่บ่ได้เนาะ เพราะหยัง เพราะว่าความยากจน เพราะว่าความลำบากพี่น้อง มันเฮ็ดให้เราต้องดิ้นรนหั้นนะ อันนี้คือแม่นบ่แม่นว่าเราเว้าแบบว่าให้เห็นใจหรืออิหยัง เราเว้าความเป็นจริงพี่น้องเนาะ มันเลือกบ่ได้อีหลี มันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้อง ว่าเราแบบว่าเออทุกคนเนาะ แน่นอนแหละไผก็อยากเกิดมาที่แบบว่า แบบว่าเกิดมาแบบในครอบครัวที่แบบว่าร่ำรวย แต่ว่ามันก็เลือกบ่ได้พี่น้องเนาะ เราก็จำเป็นต้องมาหาต้องมาดิ้นรนข้ามน้ำข้ามหยังมา คือเรานี่เราก็บ่อยากมาพี่น้อง เอาจริงๆเนาะ บ่อยากมาเลย แต่ว่ามันจำเป็น ความจนมันบีบบังคับพี่น้อง ความจนนี่มันน่ากลัว มันเป็นตาย้านเนาะ แบบเรามาอาศัยประเทศคนอื่นอยู่ เราก็แบบ อยู่มันก็บ่คือบ้านเฮา เฮาก็อยู่ก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดหยังแบบซี้นะพี่น้อง แต่ว่าเฮาจำเป็นต้องอยู่ เพราะว่าเฮาต้องหาเงิน เพราะว่าเฮาต้องแบบส่งเงินให้ครอบครัวแบบซี้ มันจำเป็นอีหลีพี่น้องเนาะ บ้านเฮามันก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่ไส เฮาก็จำเป็นต้องมา บ่มาก็บ่ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันโลกเงิน เฮาแบบว่าต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในโลกปัจจุบันนี้เนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนพี่น้อง คืออย่างเฮาเว้า คนเฮามันก็เลือกเกิดบ่ได้เนาะ มันบ่มีไผอยากเกิดมาแบบว่าลำบาก บ่มีไผอยากเกิดมาจนพี่น้อง บ่มีไผอยากเกิดมาแล้วแบบว่ามีครอบครัวแล้วต้องพลัดพรากจากครอบครัวแบบซี้นะ ถามว่ามันเลวร้ายบ่ มันก็บ่แม่นว่ามันเลวร้ายขนาดนั้นพี่น้อง แต่ว่าถามว่าไผอยากจากครอบครัว มันบ่มีดอกพี่น้อง ที่จริงเฮาก็บ่อยากมาดอก มา อั่น แบบว่า เออ มาอาศัยประเทศให้คนอื่นอยู่แบบซี้นะ มันบ่อยากมาพี่น้อง แต่ว่ามันจำเป็นต้องมาเนาะ แล้วก็เฮาก็บอกกับตัวเองเสมอเนาะว่า เออ เฮามาอยู่มาอาศัยนี่ เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องรู้ว่าเฮาควรอยู่แบบใดหั้นนะพี่น้อง ก็ต้องรู้ แต่ว่าบางคนเฮาก็บ่รู้ดอกว่า เออ เขาอยู่แบบใด บางทีคนไทยอาจจะแบบเจอแบบคนต่างด้าวแบบว่า เออ แบบสร้างความก่อกวนนู่นนี่นั่นแบบซี้นะ มันก็เป็นคน เป็นคนบางกลุ่มเท่านั้นพี่น้องเนาะ มันคืออย่างเฮาเว้า คนแต่ละคนมันก็สิบ่คือกันพี่น้องเนาะ คือบ่ว่าประเทศใดก็แล้วแต่พี่น้อง ว่าชาติใดก็แล้วแต่ เพราะว่าคนเฮานี่มันบ่คือกันอยู่แล้ว สิ่งที่คือกันคือแบบว่า คืออยู่ อั่น สองอย่างพี่น้อง กินแล้วก็นอน นี่คือสิ่งที่คือกันของมนุษย์พี่น้อง แต่ว่าอย่างอื่นนิสัยใจคอนี่เฮาก็บ่รู้ เพราะว่าหลายคนก็หลายเป็นพี่น้อง หลายคนก็แบบว่า เออ ความคิดแต่ละคนมันก็สิแตกต่างกัน อันนี้เฮาก็ไปห้ามความคิดคนอื่นบ่ได้ และก็ไปสอนคนอื่นบ่ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้า เจ้าตัวเขาเนาะว่าเขาสิคิดจั่งใดแบบซี้นะพี่น้อง ก็นั่นแหละพี่น้อง ก็คืออย่างที่เฮาเว้าเนาะ เฮาก็ถามว่าเกรงใจบ่ เฮาก็เกรงใจแหละ เกรงใจ เพราะว่าเฮามาเป็นผู้อาศัย เฮาก็ต้องเกรงใจพี่น้อง แต่ว่ามื้อหนึ่งเฮาก็ต้องกลับพี่น้องเนาะ กลับถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ขออาศัยประเทศไทย ว่าคืออย่างเฮาเว้า ถ้าบ่จน บ่ยากจน หรือว่าบ่ลำบาก เฮาก็คงบ่ดิ้นรนมาพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้เว้าเพียงเท่านี้แหละเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง แล้วก็คลิปนี้ก็บ่ได้มาสร้างความแตกแยกอิหยังพี่น้อง แล้วก็บ่ได้สร้างมาสร้างความเกลียดชังอิหยังเนาะ เฮาเข้าใจทุกคนพี่น้อง เฮาเข้าใจแบบว่าเฮาเคารพการที่แบบว่าไอ้ความคิดเห็นของคนอื่นแบบซี้นะ อันนี้เข้าใจดีพี่น้องเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้อง อันนี้เฮาบ่ได้ว่าอิหยังเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอตัวไปแล้ว สบายดี สวัสดีครับผม